และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการปฐมนิเทศของนักศึกษาวิชาทหาร ชั้น 3 ชั้นปีนะครับของศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนสุไหงโกลกครับผม
คนที่ขาดนะครับต้องไปดูวันเวลาให้เป็น
คือตอนนี้เราอยู่โซนที่การฝึกของปีที่1นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศนะครับว่าปีหนึ่งจะเป็นยังไงครับคือปีหนึ่งที่ปีหนึ่งฝึกก็คือมันจะร้อนครับเพราะว่าปีหนึ่งเป็นน้องใหม่เราต้องฝึกระเบียบวินัยก่อนเป็นอันดับแรกครับ
ขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันแรกของการฝึกนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายของการฝึกวันแรกนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นของชั้นปีที่2ใช่เดี๋ยวจะไปดูว่าการฝึกของชั้นปีที่2เริ่มจากอะไรนะครับไปดูกันครับ
เขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรา
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่จุดที่ของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่3นะครับได้ทำการฝึกนะครับเดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ
ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับอยู่ชั้นปีไหนครับ
นสทหญิงวิสุราอับดุลซุนอยู่ชั้นปีที่ 3 ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็จะได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับอาสาจราจร แล้วก็ การทบทวนท่าฝึกใน ปีที่ผ่านๆมาที่เราเคยฝึกมาก็จะเป็นการทวนท่า ค่ะ
ฝึกของเราก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ
ไปวันวัน